เคยไหมที่ต้องใช้เวลานานกับการทำธุรกรรมการเงินแบบเดิมๆ และเคยไหมทำธุรกรรมแล้วไม่มั่นใจว่าเงินเข้าบัญชีถูกต้องหรือยัง วันนี้Assiddeekให้คุณสะดวกปลอดภัยมั่นใจยิ่งขึ้น กับการทำธุรกรรมการเงินออนไลน์ด้วยตัวคุณเองทุกที่ทุกเวลาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณ กับการทำธุรกรรมการเงินที่หลากหลายและง่ายขึ้นอีก ไม่ว่าจะเป็น Assiddeek Touch และ Assiddeek Online แอปเดียวจบครบทุกบัญชี ง่ายกับการทำธุรกรรมออนไลน์ที่รองรับทั้งสมาร์ทโฟน PC หรือโน้ตบุ๊ก มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในบัญชี หุ้น เงินฝาก สินเชื่อ พร้อมให้คุณชำระ หรือโอนเงินระหว่างบัญชีได้ง่ายๆ หรือยื่นสินเชื่อออนไลน์ อนุมัติจบครบทุกขั้นตอนในแอปเดียว AIC Alert หรือระบบแจ้งเตือนเงินเข้า เงินออก เพิ่มความอุ่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้วยการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวของทุกบัญชี ผ่านแอปพลิเคชัน Line ไม่ว่าจะฝาก ถอน โอน จ่าย ด้วย AIC Alert AIC E-Payment ช่องทางการโอน ฝาก จ่าย หรือชำระเงินเข้าบัญชีของคุณที่สหกรณ์ ทำรายการง่ายๆ แค่สแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร สะดวก มั่นใจ จะที่ไหนเมื่อไหร่ เลือกได้ตามใจคุณ AIC ATM ช่องทางบริการทางการเงินที่เชื่อมโยงสหกรณ์และธนาคารไว้ด้วยกัน ให้คุณได้สะดวกและปลอดภัย อีกระดับกับการฝากถอนเงิน ผ่านตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศตลอด 24 ชั่วโมง เพราะเราอยากให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย ทันสมัยและเกิดความอุ่นใจทุกครั้ง ด้วยการทำธุรกรรมผ่าน AIC Digital Connect จากสหกรณ์อิสลาม Assiddeek จำกัด ธุรกรรมการเงินสหกรณ์ยุคใหม่ ง่าย ตามใจคุณ